ยงอีสานต่อไปนะครับผมเสียงปรบมือกับการมาของดาวตลกในตำนานครับผมปอยฝ้ายมาลัยพรครับ สวัสดีครับ มาพี่น้องมา
มันเป็นเอกกะกะ มันเป็นเอกกะกะมันเป็นอักกะอักมันเป็นเจเจกะมันเป็นอย่างไรกะกะมันเป็นบักกะบัก ติ๊ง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 ตั้ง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  จังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอน ส่งลงเสลงมันเป็นส่งลงเสลง ส่งลงเสลงมันเป็นส่งลงเสลงมันเป็นบ่ลงบ่เลงมันเป็นคือโศกเก่งมันเป็นเอตีเซเซงมันเป็นองลงเองเลงติ๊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 งตัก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  จังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอน ที่เรามาขึ้นมาประสือมาแกมานอกแกมาคืองะข้าเตมาถอนสวงบะสวงบะจังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอนถอนแล้วจังสี่สวง มันเป็นสมัยมันเป็นอูอูอาอา มันเป็นสมัยมันเป็นอูอูอาอาถ้าถอนจะสี่สองบะมันเป็นอืออือบะบะจังสันเอาจังสี่สันติ๊ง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  จังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอนโอ้ย ถอนใจว่าแม่นฟัง ทั้งทั้งที่รู้ทั้งรู้ว่าเขามีเจ้าของ แต่หัวใจมันรำร้องไม่รู้จะห้ามอย่างไรทั้งที่มันได้เรื่องราวแอบรักผัวเขาจนที่สุดใจ บอกว่าโอ๊ตให้ได้ไหมล่ะ ก็ใจความเป็นมาบนดี ตีสองทวนมีคนสั่งกาเพ ตีสองทวนมีคนสั่งกาเพที่เป็นแฟนเสียงดีเป็นแนวนี้แต่รุ่น มายาคนกับข้าฟังเธอว่าเป็นคนทางสีแดงมายาลำทางแทนหัวใจเจ้าเวน ฝ่ายขอเป็นคนเติม อยากสิพาน้องเริ่มเข้าสู่ชีวิตงาม ปิดฉากผู้สาวชุดดำมานั่งฟังลำกับอายามบุญมานั่งฟังลำกับอายามบุญ มีหยังบุญอยู่ในใจบอกพี่มีหยังบุญอยู่ในใจบอกพี่เราเป็นเมียสดีเป็นแฟนที่มาเผยเราเคยประสบใจตัวเองหันมาน้องเราฟังเพลงอยู่ในอีสาน โอ้ยเฮียงอาย
เออโอ้ย
ครับอยากถ่ายรูปไอ้ถ่ายให้
ก่อนจะไป ก่อนจะไปว่าเปิดดากตี
โอ้ยวัสลี
โอ้ย
เอาเพาะอัน
จางโศกสร้างหมานป่านนี้แท้ ถ่ายรูปตี เอาถ่ายรูปเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ถ่ายรูปถ่ายรูป
ครับ
กับปล่อยไฟ
จ้า
ขายปลาแดกครับ
โอ้บางหันมีคนอยู่น้ำ
อืม
เฮ็ดจังไหนมีคนบ่อยู่น้ำบัดนี้เฮ็ดจังไหนเนาะ
โอ้เราเอาแต่เราเราแต่เรา เราแต่เรา
เอาเอาเออตั้งตั้งกล้องให้อ้ายไม่ล่ะ
ตั้งไหมตั้งไหม
เออโอ้ยบางหันมีคนอยู่น้ำเอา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 ขอข้างภาพไหมไหมล่ะเออข้างภาพ
อืม เออ เราเอาแต่
โอ้ยบ่แม่นข้างภาพรูปภาพรูปถ่ายรูปถ่าย
เออนั่น
เออ
ทายเป็นบ่ล่ะ เออ
ขอบคุณครับ
มวนมวน
ตุก อัน โอ้ยพ่อใหญ่พะนะโอ้ยเอิ้นเถ่าให้เว้ย ว่าเป็นตามีแห้งห้องเพลงแต่พ่อใหญ่พะนะ
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ฝ่ายพะนะ
เห็นได้ไหมเราก็บ่พอใจได้คนอื่นเราพ่อใหญ่ จ้าเออเออเออเอิ้นพี่
พ่อ พ่อพ่อใหญ่ฝ่าย
มาว่าจังไหนก่อนน้อง แม่นบ่น้อง โอ้ยเว้ยมาบอกพร้อมกันแต่ตาห้างเจ็บเสือ
พ่อพ่อใหญ่ฝ่ายพ่อใหญ่จรีสิเป็นบาลังเนี่ย
พ่อใหญ่ไปซะนี่
พ่อใหญ่จรีเป็นบาลัง
ข้าวเดี๋ยวเด้อพ่อใหญ่ซะนี่
เออ
พ่อใหญ่ฝ่ายไทยหกก่อน
เออตาไทยตาไทยจ้า
เอายิ้มเด้อบัดนี้ยิ้ม
ยิ้มยิ้ม ยิ้ม
ยิงแขว
ยิ้มเห็นแขว
ว้ายมาคือกันแท้ว่าสามคนเฮานี่เนาะ
ยังอยู่เด้อพี่น้องเด้อควบมวนควบเตือนที่ยังอยู่เด้อผู้ทางนอกเข้าเข้ามา
อุ้ย อืม
ฟ้าฟ้าเข้ามา
จ้ะ
พอเยสลีทำหน้าที่
ครับ
คือเก่าคือเก่าขายปลาแดกขายปลาร้า
หน้าที่ยังเกาะ
ขายปลาร้าขายปลาแดกมีนกน้อย
โอ้ยบอกเป็นตะขายได้เนี่ยถอพ่อ
บ่ขายบ่ได้บ่ขายเมื่อไรหักค่าตัว
โอ้บ่ขายบ่ได้หาค่าโต
เออบ่ออกมาหน้าวิธีบ่ได้ค่าตัว
บ่ขายปลาล่าปลาแดกเขาบอกเป็นตะขายได้เนี่ยทำไม
ปลาแดกแซ่บปลาร้านัว
เออมีสโลแกนแม่
ปลาร้านัวคั่วเสียงอีสานปลาแดกมีนกน้อยแซ่บนัวผัวหลง
แซ่บนัวผัวหลง
ใส่หน่อยแซ่บหลาย
ใส่หลายเด้
เข้ม ถุงละร้อยถุงละร้อยกาแฟเดี๋ยวร้อยห้าสิบ
จ้า
กาแฟสมุนไพร
จ้า
สมุนไพรยี่สิบเก้าอย่าง อืมอันนี้
พวกไรโอ้ครับ
ไม่ยังก่อน
เพลงตลกอกหัก
ตลกอกหัก
โอ้ยัดเงินมาด้วย
อืม หนึ่งร้อยบาท
ก็เอาขออนุญาต แปดเจ็ดแปดเก้าเนาะ
เจ็ดแปดเก้า
เออขออนุญาตเด้อพี่น้องเพิ่นขอมาหลายๆตลกอกหักนะครับ
เออตลกอกหัก
เอาจัดไปครับอาจารย์ตลกอกหัก
เอาไปอิตาลีขายปลาแดกเด้อ
ครับผมตลกอกหักแล้วก็ กระเทย
กระเทยประท้วงดิ
ว่าสิเสาเล่านะอาจารย์โจ้ โอเคนะครับ ตามคำขอครับผมขอบคุณพี่น้องครับ ขอบคุณทุกแรงใจเด้อทั้งผลเด้อ จังแม่นมวนเนาะสู่ หัวบ่ ว่าคอยสิตาย มามวนเขาหายยามคอยออกหน้าเวที หัวบ่พวกเจ้า ผู้สาวเขาคงไม่เขาหนี ย้อนว่าเขาเห็นจังสีเขาเลยกล่าวคำอำลา ตลกห้องไห้ ในใจ บ่มีไผเห็น กล้ำคืนตัวเอง มีคนสนเส หา แต่คน อ่างบ่ เขาสั่งเขาปล่อยเขานา มีแฟนก็คือพี่บ้า เธอรับสภาพบ่ไหว น้ำตาตลกไหลตกใส่ไหม โครโฟนของอยากสิตน เวทีให้ขอ หัวเติงหัวเติง ถึงน้องว่าเพิ่นทั้งหลายหูบ่ว่าข่อยสิตาย หัวใจสลายแล้วน้อตลกอกหัก คนหาสบายนี้ เก่งบนเวที เฮ็ดหยังมีคนหัวเราะ แต่ชีวิตจริง ความฮักถึงถิ่มลงคอ จบการแสดงแล้วน้อ ขอลง ไปนั่งห้อง ยังหักยังแพงคือเก่าเด้อพี่น้อง ได้ลูก ตลกอกหัก คนหักสบายนี้ เก่งบนเวที เฮ็ดหยังมีคนหัวเราะ แต่ชีวิตจริง ความรักถึงถิ่มลงคอ จบการแสดงแล้วน้อขอลง ไปนั่งห้อง อาจารย์ครับ เดี๋ยวก็เด้ออาจารย์ ลงมติไม่แล้วหน้าห่านผ้าไป อัน เอาเพลงหยังอาย <laughs> บุญคุณเอวลอยเอาจังสีซะอันเพิ่นก็ขอ เอ่อ เอาขอพรพระใสบุญคุณเอวลอยเนาะเนาะลูกเนาะนะครับขอบคุณพี่น้องถ้าพี่น้องบ่พอใจอย่าลืมมันติดตามไล่สดปล่อยไฟมาเลยพรทาง TikTok เด้อไล่โดนโดน <laughs> โอ้ยเอาอาจารย์นี่อย่างละอะไร <laughs> ประกาศไปแล้วเด้อบัดเนี่ย จ้าครับขอบคุณพี่น้อง ขอพรพ่อประไสครับอาจารย์คุณพ่อประไสมาปกปักรักษาพี่น้อง ละของยาเมีเป็นตน สิ่งนวง หอม ยาม ผ่าน ลูกบอล หวานนกจอกกอขอพรเจ้าให้เบิ่งแย ละสาธุ สาธุ สาธุเด้อผู้แจ้งให้แง้งซองปากไอสี พระผู้มีทรงฤทธิ์ขอขมาวันทาเจ้า ลูกมาวานลานมาเป่าองค์บรมก้มกราบใส่ บารมีพ่อประไส เพื่อเรื่องให้เดินป่าเทพาไทยทรงพร ลาหนุ่มน้องคายมาขออ่อน ลาหนุ่มน้องคายมาขออ่อน บอนพอให้น้องสู้ ซอยเอ็นดูชีวิตสุขี แทรกกับบ้านหวานเนาะ ยามีหอน มาพี่น้องมาฟ้อน ผมกราบพระธาตุเทพบูชาขอบารมีกราบลงสามที่คุณเดชพ่อจงคุ้มครองเดินมาดังสุขสเสผมไปตะกองเรื่องลือชื่อเสียงกองคอยสองมือเป็นน้องไทยจากผมลุ่มลำน้ำคงยังสนดิ้นรนเรื่อยมาลำบากนักหนาขอปัญญาบังพ่อบังใจ ไฟไฟมาเลยพรพระเดชจากบ้านมาไกลวันนี้พ่อจงหัวใจให้หนุ่มน้องคายนั้นจงเจริญ โอ้ยเดนะเดจะบ้านป่าป่านะหันหน้ามาเสียงว่าแต่เสียงจะไม่ไปลองไปลำสองก็แม่ยำยาแก่แห่ทางให้อกตกตากับน้ำเย็นมาก่อเห็นสังเกตเล่ดอกบังอย่าไม่มันพอคอยตรงแต่ไฟฟ้ามีบ่จิตยังสู่บ่เศร้าความพอต้องไปสู้สมสมังให้โลกนั่งแปรนี่ติดตามเอิญอันเชิญเขาสู่เวทีสถิตมิ่งเมืองน้องคายทุกเทียนมาอะไรลูกคนควายอย่าได้แต่ชื่อกำลังพ่อยังประเสริฐสุดลือละผู้คนเรื่องคนดีพอสีก็เมืองน้ำละเดียงนั้นไม่เบาองค์หลวงพ่อพระไสยวัดหัวใจใครใครเขาลือเป็นที่ยึดถือสุดร่วมใจสองคนในลำเรื่องที่ ว่าหัวมันน้องคายไม่เคยสมเราว่าได้เอ็นที่ว่าเจ้าช่วยนำทางลูกช้างด้วยคืน โอ้ยนางคงเย่ตั้งใจยังเบ้ความเมกันอยู่พุทธพลาที่ถึงถึงโลละสู้คำใจนั้นอย่าให้เจ็บเสียสวยคนงามลูกอีสานตัวจริงให้ดีเลได้บ้างถึงมีสร้างผลงานสุดไปยังสดใสเสียงอีสานบอกน้องที่คอยเก่าแยงอย่าให้แดงสดสนะน้ำตาเลือดไก่พอมาใส่ให้น้ำอยู่ พอพอใส่ ให้สู่คำ ขอเสียงให้ไม่โลกเลยเลย อุดคุณเอโลให้น้องสาว อาณาจนไอเราเสียจามมาก่อนว่าเปิดสิเด่นขาวผู้สาวคนสวน แต่มาวันนี้ดูเหมือนว่าโชว์กับน้องมวยที่สาวคนสวยเจ้าหันมาใส่เอวลอยเป็นบุญตาได้เห็นมาก็หาบอกนางเป็นข้าเป็นบอยแล้วใจไอ้สบอยผู้ใดสิมาเข้าหาก็บ่เรียบร้อยแต่ว่าเป็นอายคนตำต้อยขอบคุณเอวลอยหลายๆเธออีหลีเด้อ อีหลีเด้อเห็นแล้วเพ้อตาข้าง มันตาค้างยังสงสารในจอบมึงแต่บางเรื่องหาพอได้ พอได้ยันตีอายว่าบ่ควร ว่าบ่ควรยันตีอายว่าบ่ควร สิ่งที่สงวนและมีจำนวนจำกัดน้องก็อยากอนุญาตให้คนทั่วไปได้มองเห็น ขอโทษหลายที่อายหมอลำเป็นความจำเป็นเป็นห่วงเสด็จเนื้อเย็นยาน้องสั่นเป็นบ้าเป็นไอ เรามีน้ำใจเปรียบโลหงผิวในโลภะช่วยชีวิตให้มีชีวาก็ลงสายตาก็ยากไกล บ่เป็นหัวกูโลกตั้งชมดูด้านจิตใจแค่มองก็เป็นกระแสเสริมแรงให้ใจเอินสู้งานบอกคือบ่ฝัน บอกคือบ่ฝันว่าเรื่องงามคืออายคืออายสาวคนเคยคนใจห่างเห็นน้ำทางก็ยังเย็น ยังเย็นคือเห็นอายบ่เป็นคน บ่เป็นคนคือเห็นอายบ่เป็นคน โลกนี้ใครบนเพราะว่ามีคนแบบนี้ลอยขอบพระคุณสาวลอยที่เจ้าเกื้อกูลเป็นบุญตา ช่วยคนคืออายบ่มีโลกยังโส ภาถึงใจให้ลืมปัญหาพลังงานบ่เกินพอดีอยู่เนาะ ดีอยู่เนอแต่กายอย่าขอ เอาไว้ ไว้เอาไว้อย่าเปิดลายอายเป็นห่วงย้อนซุ้มใจบ่ทวง บอกกวงเขาปองลายระวังทางระวังทางเขาปองลายระวังทาง ให้ระวังสาวอยู่ลอยให้ระวัง ให้ระวังสาวอยู่ลอยละพันเอ้ยกระเทยประท้วงแถมให้อีกแล้วอาจารย์โต โอ้ย มาลูกสาวมา กระเทยอยู่ใส่ค่ะ ฉันภูมิใจพอได้ได้เป็นกระเทยให้สปอร์ตกระเทยกระสังทำให้กระสังทำให้ปากคนเพื่อสัญญาสวยแบบบทน บอกเคยสนแค่เป็นคนนินทาก็สนใจแล้วค่ะ ไผ่สิเบาหรือไม่สิบากระสังกับเธอจะมาสนใจแต่กระเทยแล้วมันผิดของใดแต่กระเทยแล้วมันผิดของใดไผ่รับอะไรก็ตายลงจะสุขลมดีตอนนั้นสิงสันทำให้พี่มึงฉันแล้วก็ลองมึงดูว่าใดว่ามีกระเทยจือว่าเชิญเชิญไปเต้นหมู่เดี๋ยวนี้ออกแบบเปลี่ยนพันธุ์เป็นสาวท่านนั่นเตะคือคู่ดนตรีหมอลำมือขนาดผู้สาวเต้นก็ยังเป็นกระเทยเป็นพ่อค้าแม่ค้า เป็นกระเทยกระเทยและกระเทยกระเทยใครสมองจะเยยกระสังแต่ไม่กระสังแต่ไม่มั่นใจมองได้หัวหัวกระพาไป ตั้งความสดใสมันผิดไผ่ยังบอกค่ะ เดี๋ยวนี้ก็ยอมรับมาเร็วด็อกเตอร์เขาแต่ก็ออกหน้าออกตาฉันเองกับภูมิใจตัวฉันแล้วผู้ใดคิดกันกระสังกับคนนะลูกว่าพ่ออะไรเก่าย้ำพ่อกับเมามันกันนี่ฮะไปเที่ยวบ้านนั้นมานี่บ้านหน้าที่กับผู้สัญญา ซื้อเหล้าขาวเล่นเบาๆย้ำพ่อเขาจะก็ออกตาลีละชีวิตจิตใจกระเทยมันไปเลยเราไม่มีปัญหาถ้าไทยสัตว์เป็นผู้ชายสมองยอมตายยอมตายดีกว่าถ้าเจ้าฉันต้องเอาผัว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 ไม่บอกทางนั้นว้าย ว้ายเดินแล้วเธอ จะเป็นขา โยกทำไมพ่อ เดี๋ยวนี้ก็ยอมรับไปเลยด็อกเตอร์ต้องใจก็หนาวนะฉันเองกับผู้เกียรติตัวฉันแล้วผู้ใดกินกันกระซังของตัวนะลูกพ่อเอาพ่อได้เก่าย้ำพ่อกับเมาบนกันเนี้ยฮะไปเที่ยวบ้านนั้นมานี่ก่อนหนาวิธีกูสัญญาซื้อเหล้าขาวเลี้ยงเบาๆย้ำหัวเสื้อก็ออกตาดีละชีวิตจิตใจกระเทยคนไปเลยเราไม่มีปัญหาถ้าใจฉันเป็นผู้ชายสมองยอมตายยอมตายดีกว่าถ้าเจ้าฉันต้องเอาผัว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 กันยังกำไม่บอกกับแม่ค่ะ ฉันภูมิใจพอได้จะเป็นกระเทย ไม่สมองจะเยกระสังกับกระตันตวิปากเรื่องแต่ยางสวนแม่ก็ทนนะสังสังคนสังคนดูถูกกระเทยสังสามคนสามคนดูถูกกระเทย ขอบคุณนะครับ ขอเสียงคนมีความสุขเนี่ยค่ะ ฝากละครใหญ่ฝ่ายเนี่ยเด้อวันที่สิบสาม สิบสามพฤษภาคมพ่อจ๋าแม่อยู่ในทางช่องวัน สามสิบเอ็ดเด้อจ้าเด้อหนึ่งทุ่มตรงถึงสองทุ่มทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆจ้าอยากให้พี่น้องมีความสุขเนาะขอให้มีเงินมีคำสาธุเด้อปล่อยฝ่ายมาลัยพรวิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เงินในบัญชีของพี่ของน้อง ให้หลายคือจังผมงอกนี่เนาะ ถอนจะได้กระโบหูจักเบิด ไม่หลายกระดอกกระเดือความสุขไหนก็ไม่เท่าล้วงกระเป๋าและเจอตังค์ อยู่ดีมีแห้งพี่น้องม่วนๆกับเสียงอีสานช่องต่อไปครับขอบคุณครับ